สวัสดีครับวันนี้สิวันนี้จะพามาหาหน่อไม้ครับผมเป็นหน่อไม้ เขาเรียกหน่อไม้เขียวป่าพ่อเพิ่นเอามาจากภูครับผมนี่ หน่อเพิ่นจะออกมาลักษณะแบบนี้ครับ เป็นไข่ออกมา นี่ ครับ ขึ้นมา พุ่นนะ ฝั่งโน้นก็มีเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อนเด้อครับ ร่องรอย แม่เพิ่นเอาไปแกงครับผมนี่มันจะเป็นไข่แบบนี้ครับออกมาเกือบเท่าแก้วเด้อนี่ นี่ครับข้างบน หน่อใหญ่ มีไปแล้ว <laughs> ยอมรับหน่อดกครับอันนี้นะ มันจะออกทั้งปีเด้อครับผมลักษณะเป็นแบบนี้แหละ หน่อมันจะเป็นหน่อใต้ดินหรือว่าเป็นลูกๆออกมาแบบนี้ ครับ ลมเย็นมากเลย นี่ โอ้อันนี้สวยมากเลยเนี่ยนะกำลังเป็นงาช้างออกมาเลยครับ เห็นอยู่ว่าเนาะ นี่ นั่นก็ใช่ครับผม เขียวเต็มหมดเลยอันนี้อีกมุมหนึ่งที่เรามาดูข้างบนครับก็หน่อนางใหญ่ โอ้ยนี่ใหญ่มากเลย เดี๋ยวกลับมาก่อนสังหารตัวนี้แกง วันนี้ครับผมมาดูไผ่เลี้ยงที่พ่อตาเพิ่นเอามาปลูกไว้ เกือบปี ปีครับปีก่อนนี่แหละผมขุดมาเพิ่นเอามาปลูกไว้นี่ครับผมนี่ เป็นผลฝนแรกเลยครับผม ก็มาประมาณ สี่หน่อ สี่หน่อกอเล็กนะ ทรงพุ่มอยู่ประมาณนี้ครับผมถือว่าเขาแตกเร็วเลย แล้วก็มีนี่ครับสามหน่อ ขึ้นไปดูครับผม มีนี่หน่อใหญ่ข้างในหน่อเล็กครับผมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งกำลังเบียดเบียดขึ้นลำครับผม นี่ ข้อดีของไผ่เลี้ยงคือแบบนี้นะครับผมถ้ามีน้ำมันก็จะขึ้นตลอดเลย แล้วก็ดูรอยมันชุ่มๆอยู่แสดงว่ามันกินน้ำฝน ครับ สีหน่อ เดี๋ยวเป้าหมายเราเราไปหาไม้บงหวานกัน ไป นี่ครับเห็นแล้วครับหน่อนี้ พอดีครับผม โอ้ หน่อนาง หน่อนางบ่หวานคนไม่ได้ เอานี่ก็ได้ อ่ะฝั่งนั้น สองหน่อ
อืม
โอเค โอ้เข้าไปลึกเลย สี่หน่องามๆสรุปผลงานครับสี่หน่อ จากห้าหกกอมันฝนเพิ่งตก ยังไม่ค่อยออก จะมีตัวนี้ ที่เอาเมื่อกี้นี้ครับผมตัวใหม่เลย อันนี้เป็นหน่อบุกครับผม ฝนตกแล้วเพิ่นจะขึ้น หลายปีก่อนท้ายให้ดูมันจะมีกุดจี่เข้าไปอยู่ข้างในครับผม นี่จะเป็นน่าจะบุกบุกลายบุกคางคกนะ ช่วงนั้นเขาจะลงหัว พอเวลาหน้าฝนมาเพิ่นก็จะขึ้นมาเป็นหน่อลักษณะแบบนี้ครับผม สวยอยู่เด้อนี่ครับ ตามนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปหาตืมๆใส่ครับผม ข้างล่างเลยพี่น้อง เห็นอยู่บ่นะ กระปูนมันกำลังขึ้นสามสี่หน่อแล้วก็มีหน่อใหญ่ทางลุ่ม โอ้โห เจอแล้วตรงกลางหน่อใหญ่เลย เอาตัวนั้นครับผม เห็นบ่ นะครับ นี่ มันใหญ่มาก เดี๋ยวจัดการ โอเค เอายังไง นั่นครับ เหลืองเออเฮอเลย เอาจากไหนหนู ต้องมีไม้เกาะเนาะ
อืม อืม พูดอย่างเรื่องเนาะยังเพิ่น
เห็นอยู่บ่ครับหน่อเพิ่น เอา อันนี้ก็โอเคอยู่ ฝั่งนี้ก็ประมาณสอง สามกระปูด ตัวนั้นบอกตัวไหนที่อยู่ตรงกลางเอา ปะ ได้เอาไหนก่อนสองสามอัน มาแล้วหนึ่งเป้าหมาย
เดี๋ยวดู
เป้าหมายที่สอง อันนั้นสูงเกินไป สามสี่ โอ้ หลายแน่นี่
ไหนได้เนาะ
ใหญ่กว่านั้น ชาวบ้านเพื่อนเรียกหน่อไม้หอมครับผม
อืมคันไข่เลย อ๋อจะอ่อนค่ะ
โอ้ผิดทางนะไปทางพุ้น
บ่เรียบร้อยแล้ว
เหรอ
อืม อืม
อื้อหือ
หอม
หอม ขึ้นหน่อไม้ ขึ้นหน่อไม้ไผ่บ้านสมัยแต่ก่อน บ่มีเลยเด้ไม้ไผ่บ้านไม้สีสุกนะ นะพี่น้อง เฮ็ดคอนก็ขึ้นใจมันขาดก่อน
ไม่พออะไร
อืม
อันนี้เอาไว้ให้มันสูงๆนะคะ
ไปบอไปเอาก่อนนะมันมีอยู่
มันเอาไม่ได้
อารมณ์เดียวกันกับหน่อไม้อัน ไผ่บ้าน โกโก้ ขอนเฮ็ดเด้อพี่น้องทางลุมนะทั้งหมดเลย ขอนแช่น้ำแล้วเฮ็ดเพิ่นขึ้น อันนี้สวนยางเพิ่นครับ ของญาตินั่นแหละ อันนั้นกอบงหวานบงหวานพันธุ์ใหญ่ ใหญ่จริง นี่เด้ โอ้ อึ้งขึงมาพี่น้องเอ้ยกิมสุ่ง ไป go